รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไอเทมเด็ด อร่อยบอกต่อนะครับ อันนี้คือข้าวอบกรอบรสหมูหยอง จะหมดถุงแล้ว ก็เลยแบบเอามารีวิวสักหน่อยคือมันอร่อยจริงๆ จริงๆถุงใหญ่มากนะ คือมันขึ้นมาแบบเยอะเลยอะเกือบเต็ม สี่ร้อยกรัม แล้วราคาถูกมาก เดี๋ยวตรงราคาเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง จริงๆมันก็คือข้าวตังหมูหยองนั่นแหละ แล้วก็นี่ฮะ ดูผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ก็คือเจ้าสัวนั่นเอง เราเคยกินพวกข้าวตังหมูหยอง เจ้าสัวหมูแผ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คืออันนี้แหละ แล้วรสชาติเหมือนเลย ถ้าเข้าใจไม่ผิดมันจะเหมือนเอาข้าวตังหมูหยองในส่วนที่ ที่มันเป็นหักที่มันเป็นเศษที่มันไม่เต็มแผ่นเนี่ยครับ เอามาใส่ไว้ในนี้ เพราะฉะนั้นรสชาติความอร่อยคือเหมือนกันเลย ให้ความรู้สึกเหมือนกับไอตัวที่เป็นแผ่นเต็มๆเลยนะครับ อันนี้เขาใช้ยี่ห้อว่า พอลสแน็ค นี่ก็เป็น เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งแต่มันก็คือรสชาติเหมือนกัน หนึ่งถุงให้แบ่งได้ สิบสาม ครั้งนะครับ อืม อันนี้คือคุณค่าต่อโภชนาการนะ ควรจะแบ่งประมาณสิบ สิบสาม ครั้ง แต่ของผมไม่น่าถึงนะ เพราะแต่ละครั้งก็ ก็กินเยอะ เพราะว่ากินแล้วมันเพลิน ทำมาจากข้าวหอมมะลิ หมูหยอง อ่า แล้วก็จะมีพวกน้ำมันพืชเครื่องปรุงรส เวลาเขาบอกอบกรอบเนี่ย มันอาจจะมีการทอดก่อนแล้วมาอบใช่ไหม มันเลยมีน้ำมัน จะดูข้างใน อันนี้มันจะหมดแล้วจริงๆนะครับ ชิ้นมันก็จะเป็น จริงๆมันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่านี่มันก้นถุงไง มันก็จะเป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่แล้ว อ่ะ สมมติ สมมติอันนี้ นี่ มันก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็จะมีหมูหยอง เดี๋ยวฟังเสียงความกรอบ อืม กรอบจริง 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 นะครับ แล้วรสชาติคืออร่อยเลย เอาเข้าจริงนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่ามันกินง่ายอ่ะ คือถ้ามันเป็นแผ่นใหญ่เต็มแผ่นใช่ไหม เวลาเรากินเรา เราต้องหยิบมันออกมา เราต้องกัด พอกัดมันก็แตก มันก็เลอะ มันก็จะหกใส่ ใส่โต๊ะ ใส่พื้น ใส่เลอะ เลอะปาก เลอะคางเงี้ย อันเนี้ยคือแบบ กินสะดวกเลยอ่ะ อื้อหือ รสชาติคืออร่อยมาก อันนี้ผมกินมาหลายวันแล้วนะ มันก็ยังกรอบอยู่ อืม นะฮะ คือมันจะกรอบแล้วก็จะมีความหอมอ่ะ หอมรสชาติหมูหยอง มีความหวานนิดๆ แต่ไม่ได้หวานมากนะ ไม่ได้หวานเลี่ยน ไม่ได้หวานเลี่ยน หวานเลี่ยนเหมือนพวกหมูฝอย อืม เนี่ย work ถุงใหญ่มาก ถ้าไม่ผิดราคาไม่ถึงร้อย แล้วคุณกินได้กี่มื้อ คือมันใหญ่มากนะ เดี๋ยว เทียบกับอะไรดี อันนี้คือมือผู้ชายอะ เนี่ย แล้วมันตอนที่เวอร์ชันเต็มคือมันมาเกือบเต็มอะ เกือบเต็มถุงอะ ผมว่าคุ้มมากกว่าซื้อพวกขนมถุงละ สามสิบสี่สิบ แล้วมีพวก มันฝรั่งทอดอยู่นิดเดียวนะ คืออันนี้แบบ เออ คุ้มว่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสินค้ากัน อันนี้เป็นหน้าสินค้านะครับ ข้าวอบกรอบรสหมูหยอง สี่ร้อย กรัม มาดูรีวิวนี่ คนซื้อเยอะมาก สี่จุดเก้า เต็มห้า คือดีมาก อร่อยทานเล่นเพลินๆ กรอบอร่อยไม่แข็ง ส่วนใหญ่เป็นเศษชิ้นไม่ใหญ่ อ่า อันนี้ซื้อ คือมันเป็นของร้านเจ้าสัวอันเนี้ยใช่ไหม มันก็แน่นอนว่า มันเป็นคุณภาพอะจากเขาอะ นี่ฮะ ขั้นตอนภายในการผลิต บาบาบา ไม่เติมวัตถุกันเสีย จึงทำให้ข้าวตังหอมกรอบถูกหลักอนามัย อ๋อ เขาไม่มีวัตถุกันเสียด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรีวิวแบบละเอียด นี่ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดคืออร่อย กรอบอร่อยไม่แข็ง แต่อย่างที่บอกก็คือเอาเศษมาทำอ่ะ มันก็จะเป็นเศษเล็กๆ บรรจุในถุงซิปล็อก กินไม่หมดก็เก็บได้ง่าย ส่งเร็ว ขนส่งดี ถุงใหญ่มากนะครับ เห็นไหม ในคลิปคือ ตอนเวอร์ชันที่มันเต็มๆอ่ะ เกินครึ่งถุง ถุงใหญ่มากกับราคาแค่เนี้ย เมื่อกี้มันโชว์เท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้า อ่ะ บ้าบอ อร่อยกินเพลินๆ น้ำพริกรสชาติดี เออ อันนี้ยังไม่ได้ลองมาน้ำพริก แพ็คดี สภาพดี ดูใหม่ อร่อยเหมือนเดิม มันก็คือรสชาติเดียวกับตัวแผ่นเต็มมาแหละ อร่อยดีลองซื้อครั้งแรก อร่อยทุกอย่างร้านนี้ ซื้อหลายรอบแล้ว สรุปซื้อครั้งแรกเลยซื้อหลายรอบ อ๋อ หมายถึงว่ารสนี้ซื้อครั้งแรก มันคือข้าวตังหมูหยองเจ้าสัวที่แตกแล้ว เออ ถ้าไม่แคร์เรื่องแตกชิ้นเล็กก็เนี่ย อร่อย ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม ผม ผมก็มองว่ามันกินสะดวกขึ้น ก็คือรีวิวค่อนข้างจะดีเลยครับ คุ้มค่า คุ้มค่ามากอะนะ คือราคาแค่นี้แล้วมันได้กินตั้งแบบใหญ่ขนาดเนี้ย คุณกินได้กี่มื้ออ่ะ อ่า แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่า ตัวถุงเนี่ยจะเป็นแบบซิปล็อก อย่างดีเลยนะ ไม่ใช่ซิปล็อกกองแกงนะ คือค่อนข้างดีและแน่นเลยตอนที่มันแบบเราปิดอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินครั้งเดียวไม่หมดอยู่แล้วอะนะ แล้วก็ไม่แนะนำให้กินครั้งเดียวหมดนะ <laughs> มันเดี๋ยวตายนะครับ โซเดียมนะครับ มันก็ต้องเก็บ เพราะฉะนั้นตอนเก็บ แบบซิปล็อกมันค่อนข้างจะโอเค มันก็จะไม่มีลมอะไรที่แบบ เออ ออกไปได้ นี่ฮะ มีซิปล็อกด้วยสะดวก ก็ประมาณนี้ เพจรีวิวใช้จริงขอขอบคุณมากๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นของที่ผมใช้จริงๆ หรือกินจริงๆเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจ แล้วก็อยากแนะนำ เดี๋ยวผมจะมาแชร์กันไว้นะครับ ไม่มีการสปอนเซอร์ ไม่มีการจ้างรีวิวใดทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของที่ผมกินจริง ก็ดูจากที่ผมกินใกล้หมดนะ แล้วก็ไปลอง ไปลองซื้อมา มาลองดู ถุงสองถุงก่อนก็ได้นะครับ เหมือน เหมือนใน ในลิงก์เนี่ย ในเนี้ย คือมันมีของเจ้าสัวเนี่ยหลากหลายมากๆเลย ผมก็ยังไม่ได้ลองทุกอย่างนะ เดี๋ยวจะไปลองแล้วก็ถ้าไหนโอเค work เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่ม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพจรีวิวจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ